สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับโอ้ต้องบอกว่าตอนนี้อเมริกาทนไม่ไหวจริงๆนะครับ หลังจากที่ต่อสัญญาเล่นใน Elite Unlimited เนี่ยก็ประมาณ 1 เดือนนิดๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพรพรรณก็จะได้เล่นในลีกอเมริกาต่อแน่นอนแล้วนะครับสำหรับ Pro Volleyball Federation นะครับตอนนี้ก็มีการประกาศต่อสัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือทีมของ Orlando Valkyrie ทีมเดิมของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับแชมป์เมื่อปีที่แล้วนะปีนี้ก็ลุ้น รักษาแชมป์นะครับจะเป็นดับเบิลแชมป์2ปีซ้อนได้หรือเปล่ามาตามรับชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าทีมของ Orlando Valkyrie เนี่ยประกาศนะครับต่อสัญญาเรียบร้อยสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับเซตเตอร์ชาวไทยของเรานะโอ้โหคอมเมนต์ดีใจมากมายตอนนี้ 1,785 คนกดถูกใจไปแล้วนะครับรวมถึงตัวของพรพรรณด้วยนะนี่พรพรรณก็ ขึ้นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นข่าวดีก่อนที่เราจะพบกับทีมชาติเวียดนามวันนี้บอกเลยว่าเป็นงานหนักจริงๆนะ เพราะว่าเราได้พักน้อยกว่าเวียดนามนะครับแต่เวียดนามก็กลัวเราจริงๆทุกคนนะครับก็มีการคอมเมนต์มากมายนะเมื่อเห็นชัชชุอรนะครับโดยเฉพาะเซตที่2เนี่ยที่เราเอาชนะฟิลิปปินส์แบบขาดลอยนะครับโอ้โหคือเวียดนามเนี่ยคือตกใจเลยนะว่ากลับมาแล้วนะครับสำหรับชัชชุอรนะก็คือเป็นผู้เล่นที่เวียดนามค่อนข้างที่จะเกรงกลัวนะครับในฝีไม้ลายมือของชัชชุอรนะครับแล้วก็ได้เห็นจริงๆนะว่าเมื่อวานเนี่ยการที่ชัชชุอรลงเล่นกับฟิลิปปินส์นะครับ รูปแบบการเล่นของทีมเนี่ยดูลื่นไหลมากขึ้น อาจจะยังไม่ตีหนักหน่วงนะครับชัชชุอรอาจจะเก็บแรงไว้ลงลุยกับตู้เย็นวันนี้แน่นอนนะครับวันนี้ได้เห็นการแข่งขันระหว่างตู้เย็นกับชัชชุอรแน่นอนทุกคนและเมื่อมีชัชชุอรเพิ่มขึ้นมานะครับตัวทำคะแนนที่มีทักษะในการเล่นหลากหลายเนี่ยพรพรรณเกิดปราชญ์ก็สามารถที่จะเสกสรรปั้นแต่งรูปแบบเกมให้เราได้เห็นแบบสนุกสนานแน่นอนนะครับก็มีทั้งวิดีโอนี่ใครอยากดูก็เข้ามาดูตัวเต็มกันได้นะใน IG ของ Orlando Valkyrie นะครับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับโอ้โห ยอดนะครับนี่จังหวะนี้เซตให้เพื่อนๆทำคะแนนปีที่แล้วเนี่ยเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะอเบอร์คอมบี้นะครับคว้าแชมป์ลีกโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นสาวไทยคนแรกที่ได้แชมป์ลีกอเมริกานะดีใจกับพรพรรณจริงๆนะครับตามลุ้นตามเชียร์กันต่อทุกคนก็พรพรรณได้เล่นกับอเบอร์คอมบี้แน่นอนนะครับเพราะว่าอเบอร์เนี่ย ประกาศต่อสัญญาไปก่อนแล้วนะก็ดีใจกับอเบอร์คอมบี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเซตเดิมทุกคนนะก็จะมีเพิ่มเติมมาบ้างนะครับบางคนเท่านั้นเอง นี่ก็ยังคงมีอเบอร์คอมบี้นะครับมีฟอสเตอร์นะ แล้วก็ชวานนะครับ แอสบาว นะแล้วก็เพิ่มใครเข้ามา นี่เลยนะครับ ได้ฮันน่ามานะฮันน่าอีกคนหนึ่งเนี่ย คนนี้สาวสวยนะครับ ประจำทีมเวกัสทิวนะ คนนี้ตีดีนะครับ หัวเสาคนนี้เล่นดีนะครับ outside hitter บอกเลยว่า แจ่มแมวแน่นอนสำหรับทีมของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ แล้วก็ได้ลิเบโรมาเพิ่มเติมนะ หัวเสาของแกราบิดไรส์นะครับ อย่างนาย่ามา โอ้โห ถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นผู้เล่นชุดเก่านะครับ อย่างวันเดอร์ไวท์ก็เซ็นสัญญาต่อนะ อีกคนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือรูเปอร์นะครับของทีมเวกัสทิวนะครับนี่ ก็มาดูกันได้ทุกคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวตบนะคนใหม่ของทีมออเรโดวาคิรีในปีหน้านะครับฤดูกาลหน้าแน่นอนนะหลังจากที่แข่งแอตลีกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมีหลายคนจะงงนะครับพอมาเล่นแอตลีกก่อนนะประมาณเดือนกว่าๆกับปิยนุชแป้นน้อยนะครับหลังจากนั้นก็จะไปลุยในศึกของโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นนะครับส่วนปิยนุชเนี่ยอาจจะอยู่ LOVB ก็ได้ทุกคนนะครับแอตแลนตาน่าจะต่อสัญญานะก็ดีใจกับทั้งสองคนนะครับตอนนี้ก็รอปิยนุช ว่าทีมไหนจะประกาศตัวคว้านะครับตัวไปเล่นในลีกอเมริกาปีหน้านะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อทุกคนสำหรับลีกอเมริกาแอดมีไฮไลท์ให้ดูทุกคู่แน่นอนนะครับใครที่อยากจะดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเหมือนเคยนะครับจากลุงหมีcomment เปลี่ยนมาเป็นลุงหมีstyle กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ดีใจกับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับตอนนี้ก็ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องสงสัยอะไรกันต่อไปแล้วนะครับเล่นลีกอเมริกาต่อแน่นอนส่วนตัวของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับแอดคิดว่าวันนี้น้องน่าจะใส่เต็มร้อยนะครับทีมชาติไทยหลายคนน่าจะทุ่มเทเต็มที่เพื่อที่จะคว้าแชมป์สนามที่2ให้ได้นะครับก็โดนกองเชียร์ของเวียดนามเข้ามา โหแน่นอนทุกคนนะครับเพราะว่ามันมีดราม่ากันอยู่นะแต่ก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้กับน้องๆทีมชาติไทยทุกคนคว้าแชมป์ให้ได้นะครับเอาชนะพี่สุดหล่อตู้เย็นให้ได้นะเอาละผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบใครมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงหมีstyle กันด้วยแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลุงหมีcomment ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ